สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้งาน carstream นะครับ ให้ดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ เริ่มกันจากที่มือถือก่อนนะครับ เริ่มแรกเราเข้าที่เบราว์เซอร์ก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปค้นหาเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ที่สามารถดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ เราก็พิมพ์ ไปใน search ค้นหาเลยดูทีวีออนไลน์นะครับ เสร็จแล้วเราก็สนใจเว็บไซต์ไหนเราก็ลองดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าเราจะเอาเว็บไซต์ไหนมานะครับ สมมติเราได้เว็บไซต์แล้วว่าเราจะเอาเว็บไซต์นี้นะครับ เอาไว้ใช้ในการ ดูทีวีออนไลน์ผ่าน แอป carstream บน android Auto นะครับ เราก็ทำการคัดลอก ลิงก์ของตัวนี้นะครับ ครับ คัดลอกไปนะครับ เสร็จแล้วเราเข้าไปเปิดที่แอป carstream นะครับ แอป carstream ปกติเปิดมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าของ YouTube เนี่ยนะครับ ตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ เราก็ลบออกให้หมดนะครับ ลบออกให้หมดเสร็จแล้วเราก็วางลิงก์ของเราที่เราได้ Copy มาเมื่อสักครู่นี้ไปนะครับ แล้วเราก็กด เรียบร้อย อ่าพอ โหลดมาเสร็จเสร็จแล้วเรากดปุ่มสามปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มสามปุ่มด้านบนนี้นะครับ กดปุ๊บ จะมีคำว่าเปิดบันทึกนะครับ ให้กดเปิดบันทึก เสร็จแล้วเราเลื่อนหาคำว่าจดจำนะครับ แล้วเราก็กดจดจำนะครับหนึ่งครั้ง ครับ มันก็จะบันทึก เว็บเมื่อสักครู่นี้มาไว้ให้เราตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดออกได้เลยครับ เราสามารถทำซ้ำอย่างเงี้ยหลายๆครั้งได้นะครับ เราจะบันทึกกี่เว็บก็ได้ เสร็จแล้วเราก็นำมือถือไปต่อเข้ากับ Android จอ Android Auto ของเรา จอเครื่องเสียงรถยนต์ที่มี Android Auto นะครับ ครับ อันนี้เสียบแล้ว นะครับ หน้าจอ กด Android Auto ครับผม Android Auto ขึ้นมาแล้วเราเข้าเมนูนะครับ แล้วก็เข้าแอป carstream นี่นะครับ ครับ มันก็จะเป็น ปกติมันก็จะ จะขึ้นเป็น youtube มาให้เราก่อนลักษณะอย่างนี้โดยปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเราจะดู youtube เราก็ดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนไปดูทีวีออนไลน์นะครับ เราก็ต้องไปกดตรงนี้นะครับ ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ครับสี่เหลี่ยมตรงนี้ข้างๆกับเวลานี้นะครับ กดเข้าไป มันก็จะโชว์สิ่งที่เราบันทึกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้ผมลองทำซ้ำหลายๆรอบนะครับ ลองทำดูว่ามันทำบันทึกได้เยอะนะครับ แล้วเราก็ดูว่าจะเอาเว็บอะไรมาใส่แล้วก็ไปดูเอาแล้วเราก็บันทึกได้เลยนะครับ นี่เมื่อกี้ที่เราบันทึกไว้คือเว็บนี้นะครับ เรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องให้เลือกนะครับ มีช่องให้เลือก เราจะดูช่องไหนเราก็กดไปนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ เราก็กด play เลยครับ
เคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อให้มีการลาออกเกิดขึ้น
อ่าเสร็จแล้วเราก็กดขยาย
นั่นคือเกมของฝ่ายค้านอีกช่วงหนึ่ง
ขยายมันนะครับ
แต่ถ้าเป็นในพรรคร่วมรัฐบาลถ้าจะต้องโหวตกันอย่างระมัดระวังก็ต้องไประมัดระวัง
ปึ๊บ มันก็จะมา ครับก็ดูทีวีได้
เสียงของประชาธิปัตย์
นะครับ ดูทีวีได้พอเปลี่ยนช่องเราก็
ในกลุ่มของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีสสที่เห็นต่างกันเกิดขึ้นอยู่
นะ ย่อจองมาก่อนเราก็เลื่อนหาช่องอื่นเราจะดูช่องอะไรเราก็เปลี่ยนช่องนะครับ
ในกลุ่มของสสในพรรคภูมิใจไทยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
แล้วกด play นะครับ
เป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วกดขยายครับ ครับผม
ต้องออกจากงานมาดูแลตา
นี่ยังต่ออยู่นะครับ
ช่วงโควิด
ต่ออยู่
ลำบากมาก ไม่มีงานทำ
ดูผ่าน
ถ้าผมไม่ป่วย ผมคิดว่าโอกาสที่ผมจะทำมาหากินเลี้ยง
Android Auto นะครับ นี่เราจะชอบเว็บไหนแล้วก็เอามาบันทึกไว้ครับ กดจดจำไว้ตรงหน้าเปิดบันทึกนะครับ
ผมว่าครอบครัวผมจะดีขึ้นกว่านี้ครับ
เราก็สามารถดูทีวีออนไลน์ได้ละ
ถ้ามีเงินสักก้อนแม่ตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยว
นะครับผ่าน carstream ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากรูทมือถือนะครับ
ก็ได้อยู่บ้านได้ดูแลพ่อ
อยากดูแค่
ได้ดูแลลูก
ทีวีออนไลน์ได้ แล้วก็ดู
ได้ดูแลหลาน
อ่า YouTube ได้แค่นั้น เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องการ
เดินได้ครั้งแรกแม่รู้สึก
ทำให้เหมือนจอ Android
ดีใจมากเห็นเขาเดินครั้งแรกแม่ดีใจมาก
ก็ไม่ต้องรูทนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้ครับสำหรับคนที่
หนูล่ะ ที่เดินได้ครั้งแรกแล้วพอก้าว
อยากได้แค่นี้ก็พอแล้ว
ออกเดินได้แล้วแมนมีกำลังใจอีกไหมแล้วรู้สึกยังไงครับ
นะครับ จะเปลี่ยนไป YouTube แล้วก็กดใหม่นะครับ แล้วก็กดนี่ครับ YouTube แล้วก็กลับไปหน้า YouTube แล้วก็ดู YouTube ได้ปกตินะครับ อาจจะเปิดเพลงอะไรแล้วก็กดได้ปกตินะครับ
จี เอ็ม เอ็ม Grammy Playlist
ตรงนี้ก็กดขยายได้นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ ขยายจอ ขยายอีกได้นะครับ นี่เต็มขนาดนี้ YouTube สำหรับ YouTube นะครับ ออปชันกันเนี่ยนะครับ แล้วแต่ชอบแบบไหนก็ลองดูครับ นี่ครับอันนั้นก็กดออกมานะครับ กดเปลี่ยนกลับไปดูทีวีก็ได้อีกครับ ครับก็กลับมาดูทีวี บางทีก็อาจจะหน่วงๆนิดหน่อยนะครับมันขึ้นกับเน็ตด้วยบางทีกดแล้วยังไม่มาบางทีเป็นเน็ตช้า นะครับ เราก็เลือกเอาไทย พี บี เอส กด play
เกาะติดแล้วก็แกะรอยสายพันธุ์ต่างๆเนี่ย
นะครับ
มันมีอะไรที่เราจะต้องน่าจะ
ก็ดูได้นะครับ ก็ใครจะนำไปใช้ก็ลองทำดูนะครับ
จับตาดูเป็นพิเศษหรือว่าน่ากังวลอะไรมากน้อยไหม
ไม่ต้องรูทครับวิธีนี้
ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ามีสายพันธุ์ที่ไม่เคยพบมาก่อน
นะครับ ครับผมสวัสดีครับ